สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้มื้อนี้เฮาสิจับหมูป่า เรานัดแม่ค้าไว้ เรานัดแม่ค้าไว้ว่าเราจะขายหมูป่า คุณน่ะคุณน่ะ เห็นบอเห็นบอ นี่ ลูกหมูป่าเรา นัดแม่ค้าไว้ว่าสิมาจับหมูป่า เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เอ้ย เข้าคอกก่อน ปีน ปีนปีนหนูว่าแต่แม่จับ ว่าอย่าพึ่งจับว่ะ อย่าพึ่งจับนี่หลายบออู้มีแต่โตอ้วน ตัวใหญ่ไว้เนาะ โอ้ จับง่ายอยู่ดอก แม่พันธุ์หมูป่าเรามี สี่สี่โตเนาะแม่เนาะ ห้า กับพ่อพันธุ์หนึ่งตัว ของหมูป่ากับสีงามๆเนี่ยสิราคา <laughs> สมแต่ก็เป็นหมูป่า นี่จ้านี่จ้า เราจะจับหมูป่า อืม ให้อาหาร คุณแม่ให้อาหารลูกๆแม่เกลือหมูขุนหรอบ่ พุงของหมูขุนฮะเอ๊ะออกมาแล้ว คนอิ่มแล้วคนออกมาแล้ว อืมแตก แตกสวดๆ อืม นี่ หลายกินอาหารน้ำกันกินอาหารน้ำแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค้ามา แม่ค้ามาเราก็จะมาช่วยกันจับโอ้ยหนูว่าจับออกไปให้เขาโหลดแม่ เพราะว่าบ่อยากให้เขาเขาคอก อันนี้ก็จะเป็น บ่อกบที่เราเลี้ยงนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคอกหมู หมูหมูหมู อันนี้ก็จะเป็นสระ สระปล่อยปลาลงหลายชนิดอยู่ บริเวณรอบสวนเรา จับเลยบ่แม่ โอเค เอากระสอบห้ำ นี่เตรียมเข่งเตรียมเข่ง เออ ใส่กระสอบห้ำ เอาไปเฮ็ดหยัง อ๋อ แม่มาสิหวงมันบ่ เราเตรียมเข่งมาจับหมูป่า นี่ ขามก่อน เออเออ เอาไปใส่คอกหน่อยไว้เนาะ ใส่คอกหน่อยนี่ไว้ไล่มันเข้าไปคอกหน่อย นี่คอกสำหรับที่เราจะจับ สิเขาให้ได้บ่ยาย พูด
นับเอาไม่คือไร
เอาหนูกสิลัดอยู่ข้างนี้ โอ๊ย
ไปก่อนให้มันออกไปก่อน
อ๋อเอาอัน มันมันโตใหญ่หลายจนมันหลอดปองบ่ได้แล้ว อย่าขวางทางคนวะ เข้าไปในคอกจะเด็กๆนี่ออกมาแล้วออกมาแล้วออกจากคอกแล้ว เข้าคอกจ้ะเด็กๆเข้าคอกจ้ะเด็กๆ อืม โหน ลายสวยไหม ลายงามงาม เข้าไปคอกเลยจ้าเด็กๆ <laughs> ออกกันอยู่ เอาแม่เปิดประตูไว้บนนั้นคือบ่เข้า ทำไมเธอไม่เข้า ออกกันอยู่หน้าประตู บ่ยอมเข้า เอา <laughs> ก็เกือบสามสิบโตเนาะ เข้าไปค่ะ แม่บ่เอาอันห้ำหล่อมันในขอกเนาะ โอ้ยตัวนี้คือหลอดกูมูแท้ ฮะ บ่เบิดจะเคือ <laughs> หลายคัก เอาแล่นกลับไปเบิดแล้ว ก็จับอยู่หันเลยเถื่อใดตัวแม่
แม่มันหวง
อ๋อ
เอาแต่แม่มันได้เย็น
เออไปไปไปเขาคอกบ่ได้ปิด ลืมลืมลืมปิดเอาไหม <laughs> ไปไปไป เดี๋ยวตอน ตอนเขาคอกไม่ก่อน
แม่จอย
โอ้กะเดือนบ่แม่นสิสองเดือนเพิ่นบอกกินนมอ่ะ
ไปทางแม่
อืม ตอนออกมาพร้อมกัน ทุลักทุเล
ว้ายบ่ได้
แม่นมุดเข้าไป เอากะเขา
พ่อพ่อพ่อได้อยู่ปอกเขาตัวนั้น
อืมนี่ล่ะปลอมเขาตัวนี้ เมื่อกี้หนูลืมไปปิด
งานกระสอบกระสอบกระสอบโลก
เอา มันก็เข้าไปแล้ว มันก็เข้าไปแล้วหนึ่งสองสามตัว ทุลักทุเล
ออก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 มันหยาด
คอยกระเหยียบ คอยกระเหยียบ ขี้หมู ออกมาแล้วออกมาแล้ว รอก่อน เบิดแล้วบ่ เขายืดออกแม่แม่แม่ไปแล้ว ข้างหลังแม่นะ แม่รัดไว้ <laughs>
เออคันดอกจากแม่มันจับจับอยู่แถวนี้ก็ได้
อ๋อ เออ
เอออีนั่นกัดไว้นั่น
มันกัดหมูหน่อยบ่
แล้วแม่เป็นไรมากขอของ
อืม มันก็สิย่านหนูคือเก่า อืม
จับออกก่อนนะ
เออมันเข้าคอกนั้นบ่ได้ดอก อืม
ยังมาทีละ
ยังข้างหลังแม่น่ะ แล่นกลับไปอีกแล้ว เดี๋ยวยกขึ้น อ่ะ โอ้ยทุลักทุเล คนเปิดขึ้นสิ
ผมว่ามันสองกระเทียมเน่า
เออ หนัก เอาออกบ่
หลังปล่อยสิว่าหาแม่
ให้รถเข็น
อ่ะ เนื้อก็ โอ๊ย
พ่อเราแม่
อันนี้ห้าโลค่ะ
เท่าไรก็
ห้าโล
เก้าเก้าเหรอ
ห้า
ห้า
ห้าโล ตัวหนึ่งตัวผู้ตัวเมียคะ
บางหันสิบเอ็ดมีตัวหน่อยตัวใหญ่ อืม
อ่าอันนี้หกโลค่ะ ห้าโลค่ะ
หาบอคนสิเบิ้งเพศ <laughs> งามอยู่ลายไม่แก่หรอกนะเวียนมันใส่ได้ทุก ใส่ได้ทุกวัย ฮะ เป็นยังกันแม่